ผัดกะเพราแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ยิ่งคนไหนไม่ชอบอาหารที่มีความมันเยอะ แนะนำผัดกะเพราแบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช้น้ำมัน ไม่เติมน้ำ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ เตรียมหมูสับ แล้วก็พริกจินดาและกระเทียม นำไปตำหรือบดสับก็ได้ค่ะ วันนี้ใช้พริก 10 เม็ดกระเทียม 5 กลีบนะคะ ถ้าชอบความแซ่บมากกว่านี้ก็เติมพริกได้ค่ะ ใบกะเพราล้างให้สะอาดค่ะ มาเริ่มผัด กระทะตั้งเตาเปิดไฟกลาง นำหมูสับลงไปผัด บางคนจะเรียกว่าคั่วค่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ ผัดไปสักพักจะมีน้ำและน้ำมันออกมาจากเนื้อหมูสับเองค่ะ นี่นะคะจะมีน้ำและน้ำมันออกมาจากเนื้อหมูสับเองนะคะ เกลี่ยหมูไปด้านใดด้านหนึ่งของกระทะค่ะ หรือจะเว้นพื้นที่ไว้ตรงกลางก็ได้นะคะ นำพริกและกระเทียมที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปผัดให้หอม แล้วค่อยคลุกเคล้าผัดเข้ากับหมูนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ถ้าไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ เติมเพิ่มสีสันให้กับอาหารของเราก็คือใส่ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปผัดพอให้ผักสลดนะคะ แล้วปิดแก๊สค่ะ ใส่จานเตรียมเสิร์ฟความอร่อยได้เลยค่ะ ทุกคนลองทำทานดูนะคะ เมนูอร่อยตามสไตล์ทำกินง่ายครัวคุณแม่ค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ